สวัสดีค่ะ เจอกันตอนเที่ยงของทุกวันนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ เวลาลงคลิปใหม่ๆตอนเที่ยงเนี่ยเราจะได้มาเจอกัน อีกช่องทางหนึ่งนะคะทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาทำต้มจืดบะฉ่อผักชีกันนะคะ วันนี้หมูที่เราจะใช้ทำหมูบะฉ่อเป็นสันคอนะคะอ๋อยใช้ทั้งหมดนี่ก็คือครึ่งกิโลนะคะห้าร้อยกรัมเดี๋ยวเราจะนำมาปั่นกับเครื่อง Food Processor ก่อนนะคะ จากนี้เดี๋ยวอาจจะเติมเกลือนะคะไปหนึ่งช้อนชาครึ่งเพื่อให้หมูของเราเนี่ยเหนียวนะคะ พอหมูละเอียดประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ สุดท้ายนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะใส่ผักชีลงไปนะคะผักชีที่ใช้วันนี้อาจจะใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะเดี๋ยวเราจะแบ่งใส่ไปทีละนิดแล้วก็ปั่นนะคะ สูตรนี้ก็จะใช้ผักชีเยอะเพราะว่า มันเป็นหมูบะฉ่อผักชีนะคะ ค่อยๆใส่ไปทีละนิดนะคะ ปั่นไปทีละนิดทีละนิด เดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยวพอแล้วนะคะแล้วก็ มันยังผสมกันไม่ทั่วเดี๋ยวจะเอาออกมาคลุกเคล้าข้างนอกอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอามาคนข้างนอกอีกทีนะคะ เพราะเดี๋ยวหมูมันยังไม่ผสมกันเพราะว่าอ๋อยไม่อยากปั่นเยอะถ้าปั่นเยอะเนี่ยเดี๋ยวความเหนียวมันจะหายไปนะคะ ตอนนี้กำลังเหนียวได้ที่เลย แต่หมูมันอาจจะแบบว่ายังไม่ผสมเข้ากันไง นี่เลยค่ะ เดี๋ยวนำลงต้มกับน้ำซุปนะคะ น้ำซุปที่เราใช้วันนี้เราจะใช้ทั้งหมดหกถ้วยนะคะ ก็เดี๋ยวรอน้ำซุปเดือดก่อนนะคะ
น้ำเดือดแล้วเอาหมูบะฉ่อผักชีเราลงไปเลยค่ะ ถ้าติดมือคุณผู้ชมสามารถใช้มือชุบน้ำเนี่ยเป็นระยะระยะได้ค่ะ อ๋อยปั้นหมูใส่หมดแล้วนะคะ เหลือแค่รอให้หมูเราสุกนะคะ ถ้าหมูลอยขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยบางทีข้างในอาจจะยังไม่สุกนะคะ คุณผู้ชมตั้งทิ้งไว้สักประมาณสองนาทีนะคะ แล้วค่อยปิดไฟค่ะ หมูเดือดปุดๆได้ที่สองนาทีแล้วนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าอ๋อยไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ หลังจากที่เราใส่หมูแล้ว เพราะว่าอ๋อยใช้สูตรน้ำซุปกระดูกหมูของอ๋อยที่อ๋อยเคยลงคลิปไว้ให้นะคะ คุณผู้ชมสามารถไปตามหาดูกันได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหมูกันนะคะ ว่าเป็นยังไง เด้งเลยค่ะ กัดลงไปนี่เด้งมากๆ เห็นไหมคะ เป็นอย่างนี้เลย เด้งมากๆเลยค่ะ จะบอกว่ากัดลงไปเนี่ย นุ่มเด้ง แล้วก็ ตัวของผักชีเนี่ย ก็จะหอมอวนอยู่ในปากนะคะ เวลาเรากัดขึ้นไปแบบ สูดลมหายใจเข้าไปก็เป็นกลิ่นผักชี อร่อยมาก ฝากสูตรนี้ไว้ด้วยนะคะ
สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆต้องที่ครัวอ๋อยเองค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ